สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทรายนะคะ คุณครูทรายจะพาเด็กๆมาฝึกการเขียนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว เด็กๆอยากลองฝึกเขียนกันหรือยังคะ ถ้าอยากลองแล้วเราจะไปฝึกกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกเขียนเด็กๆ ลองมาอ่านทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยกันก่อนนะคะ กอไก่อ่านว่ากอ ขอไข่อ่านว่าขอ ขอขวดอ่านว่าขอ คอควายอ่านว่าคอ คอคนอ่านว่าคอ คอระฆังอ่านว่าคอ งองูอ่านว่างอ จอจานอ่านว่าจอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ชอช้างอ่านว่าชอ ซอโซ่อ่านว่าซอ ชอกะเชออ่านว่าชอ ยอหญิงอ่านว่ายอ ดอชดาอ่านว่าดอ ตอบันตักอ่านว่าตอ ถอฐานอ่านว่าถอ ทอนางมนโทอ่านว่าทอ ทอพุทเท่าอ่านว่าทอ นอเนนอ่านว่านอ ดอเด็กอ่านว่าดอ ตอเต่าอ่านว่าตอ ถอถุงอ่านว่าถอ ทอทหารอ่านว่าทอ ทอธงอ่านว่าทอ นอหนูอ่านว่านอ บอใบไม้อ่านว่าปอ ปอปลาอ่านว่าปอ ปอปลาอ่านว่าปอ ผอผึ้งอ่านว่าผอ ฝอฝาอ่านว่าฝอ พอพานอ่านว่าพอ ฟอฟันอ่านว่าฟอ พอสำเภาอ่านว่าพอ มอม้าอ่านว่ามอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ รอเรืออ่านว่ารอ ลอลิงอ่านว่ารอ วอแหวนอ่านว่าวอ สอศาลาอ่านว่าสอ สอฤาษีอ่านว่าสอ สอเสืออ่านว่าสอ หอหีบอ่านว่าหอ ลอจุฬาอ่านว่ารอ ออ่างอ่านว่าอ ฮอนกฮูกอ่านว่าฮอ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทบทวนอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คุณครูอยากรู้จังเลยว่าเด็กๆจะจำพยัญชนะบางตัวได้หรือเปล่า คุณครูก็มีวงกลมนะคะ จะไปล้อมรอบที่ตัวพยัญชนะ ถ้าเกิดว่าวงกลมล้อมรอบตัวพยัญชนะตัวไหน ให้เด็กๆอ่านออกเสียงตัวนั้นนะคะ ตัวอย่างเช่น ล้อมรอบกอไก่ กอไก่ อ่านว่ากอ ทอทหาร อ่านว่าทอ ตัวต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ ทอผู้เฒ่า อ่านว่าทอ ตัวต่อไปค่ะ นอหนู อ่านว่านอ ตัวต่อไปค่ะ ออ่าง อ่านว่าอ ชอกะเชย อ่านว่าชอ เอ๊ะ ตัวนี้ตัวอะไรกันคะเด็กๆ คอระฆัง อ่านว่าคอ จอจาน อ่านว่าจอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอเสือ อ่านว่าสอ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปฝึกเขียนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันได้เลยค่ะ กอไก่ ลากเส้นตรงขึ้นไป แล้วหยักหัวนิดนึงเหมือนปากไก่ แล้วลากไปทางขวา แล้วลากลงมา ขอไข่ เขียนหัวกลมเอาไว้ แล้วลากเส้นตรงลงมา ลากไปทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป ขอขวด เขียนหัวกลมแล้วหยักหยัก ลากเส้นลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป
คอควาย เขียนหัวกลม แล้วลากเส้นลงมา ลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา คอคน เขียนหัวกลม แล้วลากลงมา ลากเส้นขึ้นไปเป็นหยักๆ แล้วลากเส้นตรงลงมา ฆอระฆัง เขียนหัวกลมขึ้นไป เป็นหยักๆ แล้วลากลงมา ม้วนกลมๆไปข้างหน้า แล้วลากลงมาทางขวา แล้วลากเส้นตรงขึ้นไป งองู เขียนหัวกลม แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วเขียนเฉียงขึ้นไปทางซ้าย จอจาน เขียนหัวกลม แล้วลากเฉียงลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไป ฉอฉิ่ง เขียนหัวกลม แล้วลากเส้นตรงลงมา เขียนเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วม้วนกลม แล้วเขียนเส้นโค้งขึ้นไป
ชอช้าง เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้น แล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ซอโซ่ เขียนหัวกลม หยักขึ้นลง แล้วลากลงมา ลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป ชอเชอ เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา วนนิดนึง แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป ยอหญิง เขียนหัวกลม แล้วลากต่อขึ้นมา เขียนหัวหยัก แล้วขีดต่อลงมา แล้วลากเส้นไปทางขวา และขีดตรงขึ้นไป ตัวด้านล่างเขียนหัวกลม แล้วลากเส้นสั้นๆ ดอชฎา เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ ตวัดม้วนด้านล่าง ตอประตัก เขียนหัวกลม ลากขึ้นไป หยักนิดนึง แล้วลากลงมายาวๆ เขียนหยักขึ้นลง แล้วตวัดม้วนด้านล่าง ฐอฐาน เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากขึ้นไปด้านบน ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ให้เขียนหัวกลมๆ ขยักขึ้นขยักลง แล้วตวัดม้วนขึ้น ทอมณโฑ เขียนหัวกลม แล้วขีดหยักขึ้นหยักลง ลากลงมา ลากเฉียงขึ้นไป แล้วลากตรงลงมา ทอผู้เฒ่า เขียนหัวกลม แล้วขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไป แล้วขีดหัวหยักหยักลากลงมา แล้วม้วนนิดนึง ลากเฉียงลงมา แล้วลากขึ้นไป นอเณร เขียนหัวกลม ขีดขึ้นหยักนิดนึง แล้วลากลงมา ขีดเส้นโค้งแล้วหยักเป็นวง แล้วขีดขึ้นตรง ดอเด็ก เขียนหัวกลม ลากลงมาแล้วลากขึ้นไป แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมา ตอเต่า เขียนหัวกลมๆ ขีดเฉียงลงมา ลากขึ้นไป แล้วเขียนขยักขึ้นลง และลากเส้นตรงลงมา ถอถุง เขียนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ขยักนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งไปทางขวา และตรงลงมา ทอทหาร เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวา แล้วลากตรงต่อลงมา ทอธง ลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วเขียนเส้นโค้ง แล้วลากตรงขึ้นไป ลากเฉียงไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา นอหนู เขียนหัวกลม แล้วลากเส้นลงมา เฉียงไปทางขวา ม้วนเป็นวง แล้วขีดเส้นขึ้นไป บอใบไม้ เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป ปอปลา เขียนคล้ายบอใบไม้ เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป ผอผึ้ง เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากเส้นต่อขึ้นไป ฝอฝา เขียนคล้ายผอผึ้ง เขียนหัวกลม ลากลงมา หยักเส้นขึ้นลง แล้วลากเส้นต่อขึ้นไป แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป พอพาน เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป ฟอฟัน เขียนคล้ายพอพาน เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรง แต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป พอสำเภา เขียนหัวกลม แล้วขีดเส้นขึ้น หยักหัวนิดนึง แล้วลากเส้นโค้งลงมา มอม้า เขียนหัวกลม ลากลงมา ม้วนวน แล้วลากเฉียงไปทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป ยอยักษ์ เขียนหัวกลม หยักเข้าออก แล้วลากต่อลงมา ลากเส้นไปทางขวา แล้วลากตรงขึ้นไป รอเรือ เขียนหัวกลม ขีดเส้นขึ้นไป ลากไปทางซ้าย ขยักนิดนึง แล้วลากต่อไปทางขวา ลอลิง เขียนหัวกลม แล้วโค้งไปทางขวา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งไปทางซ้าย วอแหวน เขียนหัวกลม ลากตรงขึ้นไป แล้วลากโค้งไปทางซ้าย สอศาลา เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วเติมหางด้านบน สอฤๅษี เขียนหัวกลม ขีดเส้นยาวลงมา ลากออกไปทางขวา แล้วขีดเส้นขึ้นไป เติมหัวกลมๆ มีหางออกมาจากด้านใน สอเสือ เขียนหัวกลม แล้วโค้งไปทางขวา ลากตรงขึ้นไป แล้วโค้งไปทางซ้าย แล้วเติมหางด้านบน หอหีบ เขียนหัวกลม ลากลงมา แล้วขีดเฉียงไปทางขวา ม้วนเป็นวง แล้วลากลงมา ลอจุฬา เขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมา ขีดเส้นเฉียงขึ้น แล้วขีดเส้นเฉียงลง แล้วขีดเส้นตรงขึ้นไป แล้วม้วนหางด้านบน ออ่าง เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา ขีดขึ้นไป แล้วลากเส้นไปทางซ้าย ฮอนกฮูก เขียนหัวกลม ขีดเส้นลงมา ขีดไปทางขวา แล้วขีดขึ้นไป แล้วม้วนหางด้านบน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วิธีการเขียนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวอย่าลืมฝึกเขียนกันนะคะ คุณครูก็มีแบบหัดอ่านภาษาไทยให้เด็กๆ ได้ไปทบทวนการอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ ในหนังสือแบบหัดอ่านภาษาไทยหน้า 1 ถึงหน้า 6 ค่ะ พยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัว แล้วก็มีใบงานเกี่ยวกับการเขียนพยัญชนะไทยทั้ง 44 ตัวนะคะ ในสำหรับชั้นอนุบาล 1 และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ